สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาร้าน muguet de cafe and Art Space นะครับ แถวแถวบางพระนะ ตรงนี้ผมเข้าด้านข้างนะครับ น่าจะเป็นประตูด้านข้างเขานะ บรรยากาศจัดมาสไตล์สวนเลยนะครับ จะบอกว่าสวนหลังบ้านก็ไม่ได้นะ น้ำตกมาซะขนาดนี้นะ ก็ ถ้าคนเล่นต้นไม้นะครับ คนชอบต้นไม้อะมาดูแล้วจะรู้เลยว่าแต่ละอย่างเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆนะ เนี่ยครับ อันนี้เขา บรรยากาศโดยรอบนะ ผมพาเดินดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในร้านนะครับ อันนี้เนี่ยมาสะดุดตาอันนี้ สมัยเมื่อก่อนนะ เคยไปดูแล้วผมไม่รู้นะว่ามันคือมอสหรืออะไรนะ ผมนึกว่าตะไคร่แต่เนี่ยสุดยอด กว่ามันจะขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ ยากมากเลยนะ ก็บรรยากาศโดยรวมข้างนอกร่มรื่นนะครับสำหรับคนชอบต้นไม้ใบหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ร้านเขาอ่ะ ขึ้นชื่อต่อท้ายด้วยว่า and Art Space นะครับ ก็น่าจะมีงานอาร์ตด้วยแหละ ตอนเข้าไปนะครับ ดูแต่ด้านล่างนะ ไม่ได้เดินขึ้นไปข้างบนนะ ไม่รู้ข้างบนมี งานอาร์ตอะไรเพิ่มไหมแต่ว่าที่เห็นเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมมีงานอาร์ตเขาอยู่เนี่ยเป็นรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นงานปักนะ ผมนั่งอ่านอยู่เป็นงานปัก วันที่มาเนี่ยเขามีโปรนะครับ ซื้อเครื่องดื่มนะครับ1แถม1นะเขาบอกว่าถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับ วันนี้วันอัพคลิปผมวันที่ 11 แล้ว ก็เข้ามาตำกันครับ เข้ามาลองดูกาแฟก็ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ราคาสมเหตุสมผลนะ ที่สำคัญนะ กด เพิ่มเพื่อนในอะไรนะในไลน์อ่ะ เฟรนช์ฟรายลดอีก 20% นะครับ ก็ลดกระฉูดอ่ะ <laughs> พอดีเห็นป้ายก็เขียนพอดี ตามธรรมเนียมครับมาถึงแล้วก็ต้องทำพิธีกรรมก่อนการกินนะครับ ถ่ายรูปเป็นเรื่องปกติ เค้กส้มเขาอร่อยดีนะ ผมเป็นคนโรคจิตอย่างนะครับไอ้เค้กไอ้ส้มเป็นลูกๆเนี่ยแกะกินไม่เป็นหรอกไม่กินหรอกแต่ถ้ามาแบบนี้กินมันหมดอะ ผลไม้นะไม่ชอบกิน แต่ถ้าเป็นยำผลไม้ผมก็กิน <laughs> เมียผมก็บอก พี่นัทแปลกเนาะผมก็ไม่รู้อะแต่ว่าอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย บรรยากาศดีครับ ผมขออนุญาตนั่งข้างในนะ ไม่ได้ว่า ชื่นชมบรรยากาศอะไรข้างนอกนะ มันร้อน นั่งข้างในแอร์เย็นๆดีกว่า เนี่ยครับ ชงกาแฟครับชงกาแฟ แอบถ่ายน้องเขาหน่อยนะ ไม่รู้เขาเห็นหรือเปล่า บรรยากาศดีครับสำหรับคนชอบทั้งงานอาร์ตนะครับ แล้วก็ชอบบรรยากาศต้นไม้ร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองเข้ามาแวะครับ ตอนผมเดินมาตอนผมเข้ามาก็เห็นมีคนนั่งข้างนอกกันเนาะ อย่างที่บอกขออนุญาตนั่งข้างในดีกว่า ถามว่าร้อนมากไหมมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะ เพราะว่าต้นไม้เขาเยอะ แต่ว่าขอนั่งแอร์แล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนกันอีกนะ เดี๋ยวจะตะเวนไปพวกร้านคาเฟ่อะไรพวกนี้แหละ แต่ว่ารีวิวสไตล์ผมนะ คงไม่ได้แบบว่าเหมือนสาวจ๋าๆนะ แค่พามาอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้แหละเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปครับ สวัสดีครับ